สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงของชาวราศีกรกฎนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ มาดูกันนะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวกรกฎดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ Knave of Wands นะคะ หรือว่า Page of Wands นั่นเองนะคะ ชาวกรกฎคุณจะมีคนไปมาหาสู่นะคะ มีคนเอาของขวัญของฝากนะคะ มาแวะเวียนเยี่ยมเยียนมาหานะคะ อาจจะเป็นบริวารเป็น เอ่อ คนที่อายุน้อยกว่าเป็นลูกน้อง เป็นรุ่นน้อง เป็นแบบหลานๆเราลูกพี่ลูกน้องเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกันนะคะ มีคนไปมาหาสู่เยอะนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะใครชวนไปไหนมาไหนคุณก็เล่ตามเขาไปเรื่อยแหละนะคะ เหมือนคล้ายๆหาที่เที่ยว หาที่นั่งกิน หาหาคาเฟ่นั่งแก้เบื่อของคุณไปนะคะอ่าประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสุขภาพก็น่าจะ คุณน่าจะอารมณ์ดีอยู่เหมือนกันนะ สดใสสดชื่นนะคะ เรื่องของการงานนะคะ การงานคุณได้ไพ่ Knave of Wands นะคะ การงานบางคนอยู่ในช่วงเวลาของการรอจังหวะที่จะกำลังจะทำอะไรบางอย่าง เหมือนเป็นลักษณะของการรอสัญญาณจากคนอื่นนะคะ ถามว่าจะได้ไหม สัญญาณกำลังจะมาแล้วนะ แต่พฤศจิกาอาจจะต้องรอหน่อยนะ สิ่งที่คุณง้างๆ สิ่งหรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย ก็มีโอกาสว่าเขากำลังจะส่งข่าวมาแล้วเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย เดือนพฤศจิกาน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวสำหรับหลายๆเรื่อง เตรียม เตรียมข้อมูลไหม เตรียมสุขภาพร่างกาย เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้พร้อมไหมนะคะ ถามว่าถามว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะมาหรือเปล่ามานะคะ แต่อาจจะมาเลทๆหน่อยเนาะ อาจจะมาประมาณแบบช่วงเดือนธันวาคมอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือได้พบปะเจอเจอผู้คนหน้าใหม่ๆนะคะ อยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ คุณได้ไพ่เก้าดาบนะ จริงๆสุขภาพร่างกายภายนอกคุณก็แข็งแรงดี แต่ทำไมสุขภาพจิตใจคุณไม่ค่อยโอเคนัก บางทีก็มีเรื่องคิดเยอะอะไรเยอะเนาะ ทำให้คุณบางครั้งนอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็คิดวนไปวนมาอยู่แต่ในแบบเหมือนคนพายเรือในอ่างนะคะ ติดกรอบของตัวเองไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่เอา ไม่ค่อยพอใจสภาพปัจจุบันสักเท่าไหร่นักนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของการขับถ่ายนะ ถ่ายยากต้องเบ่งถ่ายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของข้อต่างๆนะคะ ข้อเข่า ข้อเท้า แล้วก็หลังช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะ เรื่องอะไรดีความรักก็แล้วกันนะคะ ความรักนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ความรักคุณจะได้เจอคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างภาษานะคะ มีโอกาสที่จะมีคนแบบนี้เข้ามานะคะ บางคนอาจจะแบบเล่นแอปเนาะ ปัดองค์ปัดแอปไปเจอเอาสายฝอ สายเกาอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสสมหวังไหม คือไพ่ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องเตรียมใจไว้บ้างว่าเขาอาจจะเป็นคุย เป็นคนคุยกับคุณแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ มาแล้วก็ไปเบื่อแล้วหมดวาระแล้วแล้วก็ไปอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะไพ่ The Chariot นะคนคุยกับคุณนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นักเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเดินทางนะคะอาจจะมีการย้ายฐานย้ายที่อยู่ย้ายงานอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะมีลักษณะของเรียกว่า เหมือน คุยกันแล้วนะคะแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่อะนะคะก็อาจจะมีการแบบแยกย้ายต่างคนต่างไปนะคะอะไรอาวรณ์นิดนึงแต่ก็คิดว่าไปข้างหน้าจะดีกว่านะคือมันจะมีคนนึงที่เต็มใจกับอีกคนนึงไม่เต็มใจอะนะคะ <laughs> คนนึงเต็มใจไปอีกคนนึงไม่เต็มใจที่จะเลิกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกรกฎนะคะอ่าไม่รู้เป็นฝ่ายไหนเหมือนกันนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ความรักเหมือนกันแต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้แฟนคุณไม่ค่อยอยู่บ้านนะจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะแล้วก็ระวังเรื่องความสัมพันธ์ไว้ด้วยไพ่แบบนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ทะเลาะกันได้บ่อยๆด้วยนะคะบางทีก็เถียงกันนู่นนั่นนี่โน่นนะคืออยากจะไปคือทุกคือทั้งสองคนน่ะมันมีเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าบางทีมันมามาทะเลาะกันตีกันเรื่องระหว่างทางนะคะอ่าคู่ไหนที่จะมีเกณฑ์เดินทางหรือไปท่องเที่ยวอะไรใดๆด้วยกันนะคะใจเย็นๆหน่อยอย่าไปทะเลาะกันกลางทางเดี๋ยวมันหมดสนุกนะคะ สำหรับสังคมคนรอบข้างนะคะคุณได้ไพ่ King of Wands นะคะอาจารย์มองว่าช่วงเดือนนี้ออกสังคมบ่อยๆก็ดีนะคะเพราะว่าคุณจะได้ไปเจอคนเก่งคนมีความสามารถต่างๆมากขึ้นนะคะที่จะช่วยแบบชี้แนะคุณนะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานการขยายธุรกิจหรือว่าการพัฒนาตัวเองให้มันมีศักยภาพเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณจะได้ไปเจอคนแบบนี้มากขึ้นเมื่อกี้นี้ลืมลืมทายเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะการเงินคุณได้ไพ่ The Moon นะคะการเงินเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเนื้อตัวเอาไว้หน่อยนะคะเหมือนมีคนจ้องอยากจะได้ทรัพย์สินอยากได้เงินของคุณอยู่ดังนั้นระวังพวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆเอาไว้นะคะใครที่มาแบบตีสนิทตีซีหรือมาทำแอบแอบดูคุณนะคะแอดไลน์แอดไลน์แปลกๆอะไรมาอย่างเงี้ยอย่าไปรับนะระวังเสียเงินโดยไม่รู้ตัวนะคะอ่าโอเค แล้วก็ ใครที่ดูแลเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะนะนะภายในบริษัทหรือดูแลงบประมาณอะไรต่างๆคุณต้องดูต้องเช็คให้ดีด้วยเอ้ยมันเงินมันหายไปไหนมันมีใครยักยอกขโมยสินค้าขโมยแบบเงินเงินสดหน้าหน้าร้านอะไรอย่างนี้ไปหรือเปล่านะคะดูแลตัวเองดีๆด้วยนะอย่าเพิ่งควักกระเป๋าให้ใครช่วงนี้มันมีมันมีสิทธิ์แบบนะโดนโกงโดนทรยศหักหลังได้สูงมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะพบพันธุคุณได้ให้สามไม้เท้าบางคนชาวกรกฎจะมีเกณฑ์เรื่องของการพยายามหาที่อยู่อาศัยใหม่หาบ้านหาคอนโดนะคะนะอาจจะมีการคุยกับนายหน้านะคะมีการแบบไปเดินดูบ้านขอข้อมูลคนนั้นคนนี้เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถอะไรพวกนี้นะมันได้ทั้งบ้านทั้งรถนะคะ คนไกลจะติดต่อกลับมานะคะสมมติว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณที่อยู่แบบต่างประเทศต่างจังหวัดไกลๆกันช่วงนี้จะมีการติดต่อสื่อสารกันบ่อยนะคะ ใครมีลูกใครมี น้องหมาน้องแมวเลี้ยงอะไรไว้นะคะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเด็กอะไรไว้เนี่ยช่วงนี้เขาป่วยบ่อยนะแล้วคุณอาจจะได้เสียเงินนะคะเพราะเรื่องกับเกี่ยวกับความเจ็บป่วยนะคะของบริวารด้วยเนาะ ผู้ใหญ่บางคนนะคะบางทีก็ทำตัวของขวางคุณน่ะเนาะยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบปากจัดๆหน่อยหรือว่าบางทีแบบด่าคนด่าเก่งคนที่พูดจาอะไรไม่ค่อย ไม่ค่อยแคร์น้ำใจคนอื่นนักเนี่ยเนี่ยนะอาจารย์เห็นคนลักษณะแบบนี้แหละที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบหมดกำลังใจหรือรู้สึกเซ็งหรือรู้สึกว่าทำไมมันทำเรื่องง่ายให้มันกลายเป็นเรื่องยากขึ้นวะอะไรอย่างนี้ได้นะ ชาวกรกฎเรื่องงานบางทีคุณอาจจะต้องระวังการโดนตรวจสอบการโดนออดิตนะคะการตรวจสอบบัญชีต่างๆนะคะขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ยระวังออดิตจะเข้าในช่วงเดือนกรกฎานี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้มีพระคุณนะคะหรือลูกค้านะคะของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้าแบบนี้เนี่ยบางทีเขาก็มีกำแพงกับคุณค่อนข้างสูงนะคะเจ้านายไม่ค่อยฟังลูกค้าไม่ค่อยเปิดใจนะคะคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามอึดถึกทนกับคนประเภทนี้ให้มากหน่อยนะเออเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าผู้ใหญ่แหละนะคะ โชคลาภเหรอโชคลาภจะพอมีเหมือนกันนะคะโชคลาภจะมาจากความเสียหาย <laughs> เช่นคุณอาจจะแบบอุ๊ยมีรถชนหรืออะไรต่างๆแล้วคุณไปเบิกเงินประกันอะไรเงี้ยเงินตกเบิกมาได้นะคะหรือบางทีนะคุณอาจจะมีโชคจากลักษณะที่เราคุณดูข่าวเนาะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีข่าวอาชญากรรมข่าวอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแล้วคุณเอาเลขพวกนั้นมาซื้อคุณก็จะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้ได้โชคนะคะได้มาแล้วอย่าลืมทำบุญให้เขาด้วยนะเราเหมือนเราเราโชคดีบนความซวยคนอื่นนะนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะสี่ดาบนะช่วงเดือนนี้นะคะภายนอกดูสดใสแต่ภายในใจรู้สึกอึมครึมนะคะไพ่ใจอึมครึมเนี่ยมันขึ้นมาหลายใบเนาะบางทีคุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังกำลังทำอยู่ตอนนี้มันใช่ทางที่ถูกต้องหรือเปล่าเหมือนคนแบบคลำทางไปเรื่อยๆเหมือนคนตาบอดที่เดินไปเรื่อยๆแล้วมองไม่เห็นข้างหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะเนี่ยบางทีคุณก็จะรู้สึกแบบเอองานอาชีพนี้ชีวิตเราเดินไปในทางนี้หรือว่าแฟนคนนี้มันจะดีกับเราจริงไหมคุณจะเกิดความรู้สึกกังขาตัวเองในใจเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สนใจดูและดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย